อ้าว อิหยัง
มานี่พอดีเลยบาดนี่
มันหยัง
นี่คือข้อดีของกรองแก้ว
อีหยัง
ที่ลงทุนไปมันบ่เสียแฮงเลยดิ
เอ้ย อีหยัง
มันเป็นผลดีแก่รถ เจ้าเบิ่งขี้ฝุ่น เจ้าเบิ่งขี้ฝุ่นเด้อ
ใส่
ใส่มา มา มานี่ มานี่ นี่มา มานี่มา
อีหยัง
นี่ขี้ฝุ่นแต่ละมื้อของรถดำที่ต้องได้เจอ
<laughs> ป๊าด หลายขนาดนี้เลยติ พุ้นน่ะ ป๊าด เยี่ยมมาก
เบิ่ง เบิ่ง มันบ่เจ็บใจ
เออ <laughs> ป๊าด หนึ่งมื้อหรือหลายมื้อ
มื้อเดียวนี่ สำหรับมื้อหนึ่งนี่ ของแต่ละมื้อนี่ เห็นบ่นี่
โอ้ my
แล้วบาดนี้ฝุ่นมันบ่แม่นฝุ่นธรรมดา มันเป็นฝุ่นแป้งพร้อมนี่
เออ แม่น
นี่มันเป็นข้อเสียของรถนี่ เวลาคันฝุ่นตัวนี้เข้าไปนี่ รถเฮาแม่งแฮงมีเทอร์โบแม่นบ่
เออ
ใบพัดก็สิหลวม
เออ
บาดนี้เข้าไปหาเครื่องก็สิแหวนสึก
เออ
ลูกสูบพัง นี่หลายอย่างพุ้นน่ะ เห็นบ่ เฮาจับเบิ่งสิพุ้นน่ะ เอาพุ้นน่ะ หั่น มันเป็นแป้งจังซี่เด้อนี่ พุ้นน่ะ
เดี๋ยว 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 คือสิรีวิวคักปานได้รับค่าจ้างเถอะเนาะนี่
เอาก็บ่ได้รับค่าจ้าง แต่ว่าของดีให้บอกต่อ
บ่
สำหรับพี่น้องรถดำ
เออ
ผู้ที่เจอปัญหาฝุ่นนำกัน
เออ
เออ ยังบ่ทันได้เฮ็ดก็ฟ้าวเฮ็ดซะครับ เพราะว่าสุขภาพรถเฮาสิดีขึ้น ผมบ่ได้อวยดอก อีหลี แต่ว่ามันดีอีหลี เจ้าก็เบิ่งเอานี่ ให้เบิ่งแต่ซ้ำนี่
เอา บ่แล้ว บ่แล้ว
เนี่ย บ่ทันได้แล้วนี่ เอานี่ ข้อยให้เบิ่งแต่ซ้ำนี่
เออ
เออ บาดนี้เฮาก็หน้าที่ บาดนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปข้อยจั่งค่อยสิให้เบิ่งอันสภาพกอง กองข้างหลังนี่ นี่กองตัวนี้ มานี่ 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 เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ฮู้จัก มานี่
เออ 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 เอา
นี่ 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 กองตัวนี้เฮาจั่งค่อยสิเบิ่งทีหลัง เฮาเบิ่งกรองแก้วไว้ก่อน กรองแก้วยังส่ำนั่นล่ะครับ
เออ
แล้วกรองตัวนี้ ซึ่งมันผ่านจากกรองแก้วแล้วก็จั่งว่ามันเป็นสามชั้นผู้นี้เขาว่ามันดี เห็นแต่เขาเจ้าว่าบ่มีผู้ใดออกมารีวิวว่ามันดีมันหยัง
เออ
เออ
มื้อนี้จัดเต็ม
หรือข่อยบ่ได้เบิ่งดอก ข่อยก็เลยรีวิวให้เบิ่งว่ากรองแก้วมันดีส่ำใด
เออ เออ
นี่ล่ะ นี่ผลข้อดีของมัน มันดักขี้ฝุ่นไว้ให้เฮา เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ยิ้มแปดงึดหลาย
ของเขาดีอีหลี
ลงทุนคักอยู่ดอกเนาะ ปานได้รับค่าจ้างรีวิวเบิ่งดูนั่นมือน่ะ เฮ้ย ท่าหน้าเจ้าของน่ะนะ บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้อง